คุณแม่สายสตรอง ศรีริต้าท้อง 5 เดือนแต่ยังแข็งแรงมาก เข้ายิมยังไหว สามีจุ๊บให้กำลังใจหวานมาก แม้ว่าตอนนี้สาวศรีริต้าเจนเซ่นกำลังจะกลายเป็นคุณแม่มือใหม่ หลังประกาศข่าวดีว่าเธอกำลังอุ้มท้องลูกคนแรกได้ 5 เดือนแล้ว แต่นั่นก็ไม่สามารถทำให้ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของศรีริต้าเปลี่ยนไปมากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกกำลังกาย ที่ทำให้ศรีริต้าหุ่นฟิต คลอดง่าย และกลายเป็นคุณแม่ที่ perfect สุดๆ ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2563 ศรีริต้าได้เปิดเผยภาพเข้ายิมออกกำลังกาย และบอกว่าตอนนี้ศรีริต้ารู้สึกทึ่งกับความสามารถของร่างกายมาก ตนรักหนูน้อยในท้องมาก อยู่กับเขามา 168 วันเต็มๆ จึงอยากดูแลร่างกายให้ดีที่สุด พร้อมกับโชว์พุงป่องๆ น้อยๆ และคุณสามี กรณรงค์เดช มาจุ๊บแก้มให้กำลังใจอยู่ข้างๆ